สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ค่ะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวกรกฎก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ Nine of Pentacles King of Swords The Lover Eight of Pentacles นะคะ Page of Swords Page of Pentacles นะคะ The Hanged Man Queen of Cups ค่ะ The Sun และ Eight of Swords โอเคค่ะสำหรับพลังงานของชาวกรกฎนะคะ ก็ที่ผ่านมาเนาะความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นะคะ คุณทุ่มเทอย่างเต็มที่นะ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจค่ะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์แล้วก็ เพื่ออะไรเพื่อที่จะ ศึกษาดูใจกับเขาคนนี้เป็นชาวกรกฎค่ะ เป็นคนที่ชอบปรับตัว เหมือนกับว่าไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์ใด ไม่ว่าจะ เจอกับภาวะทางอารมณ์แบบไหนของคนรักอะ่ะ ชาวกรกฎพยายามที่จะปรับพยายามที่จะจูนเนาะเป็นคนที่อ่อนผ่อนตามค่ะในเรื่องของความรักเนาะเพราะว่าอยู่ในชาวของเป็นชาวธาตุน้ำเนาะค่อนข้างที่จะ ไหลลื่นได้ดีค่ะ ในทุกสถานการณ์ของความรัก ในช่วงเดือนนี้ค่ะ มีเหตุการณ์ที่อาจจะต้องคิดต้องตัดสินใจเนาะเกี่ยวกับคนรักค่ะ อาจจะมีในหลาย ๆ คู่อาจจะมีการที่จะตัดสินใจไปอีกขั้นหนึ่งในความสัมพันธ์เนาะเหมือนกับว่าเริ่มต้นที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ให้มันมากกว่าเดิมอะค่ะ เหมือนตัดสินใจอาจจะ ย้ายไปอยู่ด้วยกันตัดสินใจที่จะ เขาเรียกอะไรใช้เวลาอยู่ร่วมกันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วเหมือนกับเป็นการสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะเหมือนในหลาย ๆ คู่อาจจะตัดสินใจที่จะมั่นที่จะแต่งงานนี่ก็เป็นไปได้เช่นกันเนาะด้วยพลังงานขึ้นมาตรงนี้ด้วยความรักที่มันสุกงอมความรักที่คุณมีให้กับเขามันแบบ fulfill อ่ะมันเต็มที่แล้วอ่ะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์สำหรับคุณมากๆค่ะ แต่เขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายหรือโมโหง่ายเนาะแต่คุณก็เหมือนกับ เป็นคนที่แบบเพื่อคนรักอะอะไรก็ได้ เพื่อคนรักก็พร้อมที่จะปรับ หรือว่าเป็นฝ่ายที่จะยอมอะค่ะ ในตรงนี้มีเรื่องที่ยังกังวลใจยังมีเรื่องที่ยังค้างคาใจอยู่บ้าง แต่ก็เหมือนกับไม่กล้าพูด ไม่กล้าที่จะคิด ไม่กล้าที่จะถามอะ คิดแต่ไม่กล้าถาม บางทีบางครั้งค่ะ ชาวกรกฎในหลาย ๆ คู่เนาะ ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตัวของคู่ของคุณอาจจะเป็นคู่ที่เหมือนกับเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วอยู่ในช่วงเวลาที่เรียนรู้กันนะคะในตรงนี้ชาวกรกฎแอบไม่มั่นใจในตัวเขา ยังคิดว่าจริง ๆ แล้วเขาชัดเจนกับคุณ 100% หรือยังเขา จริงจังกับคุณเหมือนที่คุณจริงจังกับเขาไหมในตรงนี้ก็ยังมีความหวั่นใจอยู่นะคะ ในชาวกรกฎ ในคู่ที่แบบเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันเนาะ ในตรงนี้ค่ะความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ค่อนข้างที่จะ ไปได้ดีเนาะ ค่อนข้างที่จะราบรื่นอาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ด้วยชาวกรกฎแล้วปรับได้อยู่แล้วค่ะอย่างที่ Mika บอกไปเนาะก็มันเป็นช่วงเวลาที่ความรักมัน ค่อนข้างที่จะอิ่มเอมค่อนข้างที่จะเป็นช่วงเวลาที่เติมเต็มให้กันและกันแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะก็มองไปถึงปลายทางข้างหน้ามองไปถึงอนาคตเนาะก็เหมือนชัดเจนแล้วว่าเขาคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่ หลายๆคู่พร้อมที่จะปรับพร้อมที่จะจูนหลายๆคู่พร้อมที่จะเหมือนก่อร่างสร้างตัวร่วมกันแล้วอะค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ชัดเจนกับความรักความสัมพันธ์นะคะ โอเคค่ะมาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณเอ่ย The Devil ค่ะ Queen of Wands นะคะ Queen of Swords Nine of Wands และ Justice ค่ะโอเคค่ะค่อนข้างที่จะลุ่มหลงเลยนะในตอนนี้เนาะเขาค่อนข้างที่จะ โอเคกับคุณมากๆค่ะชาวกรกฎเนาะก็บอกเลยค่ะเขาก็แอบหลงแอบปลื้มคุณอยู่เหมือนกันนะในตอนนี้ในหลายๆคู่ก็บอกเลยว่าเขาก็คิดก็ตัดสินใจอยู่ค่ะที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้แบบ จริงๆแบบที่แบบว่าแบบ ไม่มองใครแล้วอะโฟกัสที่คุณคนเดียวอะค่ะในตอนนี้ช่วงนี้เนาะสิ่งที่เขาคิดกับคุณก็คือแบบ ใจให้ใจใจแลกใจอะค่ะถามว่าเขาโอเคกับคุณในระดับไหนก็ เป็นช่วงเวลาที่ คุณเป็นที่หนึ่งสำหรับเขาอะ อยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์เนาะ Temperance อยากที่จะมีกันและกันไปแบบนี้ค่ะสำหรับเขานะความรู้สึกของเขา Nine of Pentacles เขามีใจให้กับคุณค่ะ ห้าไม้ The Fool เหมือนกับว่าก็ยังมีบ้างเนาะบางอย่างบางสิ่งที่ยังแบบ ขัดแย้งกันอยู่บ้างความคิดไม่ตรงกันบ้างนะแต่ก็บอกเลยว่าเขาอยู่ใกล้คุณแล้วคุณเป็น safe zone ของเขาเขาอบอุ่นใจที่อยู่ใกล้คุณนะคะ8ไม้ค่ะเขาตัดสินใจที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้เนาะอยากที่จะก้าวต่อไปกับความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังค่ะความรู้สึกเขาที่มีกับคุณมันก็ fulfill อย่างที่ Mika บอกเนาะมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ชัดเจนกับความสัมพันธ์ทั้งสองฝั่งอะค่ะ โอเคค่ะคู่ที่มีปัญหากันเป็นยังไงบ้างเอ่ย สามเหรียญค่ะ The Hierophant นะคะ The Moon ค่ะ คู่ที่มีปัญหากันก็เขาเรียกอะไรไปไม่ไกลหรอกค่ะ ห่างกันไม่นานเนาะ Strength และ The Sun ค่ะค่ะคู่ที่มีปัญหากันก็เดี๋ยวก็เคลียร์ใจกันได้คุยกันได้เนาะมีเรื่องราวที่ไม่สบายใจเกิดขึ้นแต่ว่า มันเหมือนกับรอการคุยมากกว่าอย่างนี้เขาก็ขาดคุณไม่ได้คุณก็ขาดเขาไม่ได้ต่างคนต่างตัดกันไม่ได้ค่ะ ก็บอกเลยค่ะว่าคู่ที่มีปัญหากันเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีเดี๋ยวก็กลับมาคุยกันใหม่เนาะ ไม่มีอะไรเกินที่จะปรับความเข้าใจกันค่ะ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ8ไม้6ดาบ Justice Nine of Cups นะคะ The Moon Nine of Swords Page of Cups 8ถ้วยค่ะ Queen of Pentacles และ Strength โอเคค่ะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์คู่ของชาวกรกฎนะคะก็ความรักความสัมพันธ์หวานแหวว happy ending นะคะเริ่มต้นไปได้ด้วยดีนะอะไรที่เคยมีปัญหาที่เคยสะดุดอยู่ก็เหมือนกับคลี่คลายไปได้ดีอะค่ะแต่ในความสัมพันธ์นี้นะคะก็ให้เตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นโดยปัจจุบันทันด่วนปัญหาที่เกิดขึ้นจากความหึงหวงปัญหาจากความไม่มั่นใจความเคลือบแคลงใจที่จะเกิดขึ้นนะคะเหมือนบางทีบางครั้งอะค่ะความมีเสน่ห์ของเขาหรือความมีเสน่ห์ของชาวกรกฎนะอาจจะนำพาซึ่งปัญหามาสู่ในคู่ของคุณได้โดยไม่ทันคิดไม่ทันตั้งตัวก็ได้ในตรงเนี้ย มันเหมือนอาจจะทำให้มีคนอื่นๆเข้ามาวุ่นวายอะแต่ว่ามองในตรงเนี้ยมันก็ยังไม่มีพลังงานมือที่3แบบชัดเจนขึ้นมานะมันเป็นภาวะของความแบบกังวลใจเป็นภาวะของความหึงหวงมากกว่าค่ะที่ขึ้นมา แต่ว่าก็อาจจะเจอกับเหตุการณ์ที่เขาอาจจะทำให้คุณผิดหวังในบางเรื่องนี่ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะแต่ทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นระหว่างคู่ของคุณน่ะมันสามารถที่จะเคลียร์กันได้สามารถที่จะ พูดคุยกันได้เหมือนว่า มันผ่านพ้นวิกฤตปัญหาต่างๆไปได้ด้วยตัวคุณและเขาด้วยความมั่นใจด้วยความเชื่อใจอะค่ะเพราะยังไงเราสเตรงมาปิดท้ายเนาะตราบใดที่ เขาเรียกคุณกับเขายังมีใจให้กันอะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรที่มันจะทำให้คู่ของคุณมันแตกหักไปได้อะค่ะเพราะว่า คุณเป็น safe zone ของเขาเขาเป็น safe zone ของคุณอะ ปัญหาน่าจะมีจากแบบ เรื่องของความหยุมหยิมกวนใจเรื่องของความน้อยใจอะค่ะที่จะเกิดขึ้นนะสุดท้ายแล้ว2ถ้วยมาปิดท้ายค่ะยังไงเราก็ยังรักกันอยู่อะยังไงก็ไม่ปล่อยมือจากกันนะคะก็ถือว่า สามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆร่วมกันไปได้ค่ะในคู่ของชาวกรกฎเนาะแนวโน้มความสัมพันธ์ก็ถือว่ามันเป็นไปอย่างราบรื่นแหละแต่อาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างอ่ะมันเป็นอะไรที่ท้าทายในทุกคู่ของความรักอยู่แล้วอะค่ะก็ถือว่าใช้ความรักนำทางเนาะยังสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ค่ะ โอเคค่ะยังไงแล้ว Mika ก็ขออวยพรให้คู่ของชาวกรกฎนะคะสมหวังในความรักนะคะแล้วขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะแล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ